มาเฝ้าสาวเหรอ ไทเกอร์ สาวเขาทำหมันแล้ว และตัวเองก็ทำหมันแล้วอ่ะ แต่ก็อยากมีเพื่อนใช่ไหมลูก สาวก็อยู่ในห้องเขาเลี้ยงลูกกลัวไทเกอร์กัดลูกเขาลูก เดี๋ยวให้น้องโตก่อนนะ ค่อยเล่นนะลูกนะ ทำไมไทเกอร์น่ารักอย่างนี้อะลูก ขึ้นมาไม่เหงาเลย ตั้งแต่หนูทำหมันหนูไม่เหงาแล้วใช่ไหมลูก โอ้ยหลับตาปิ๊มเลยไทเกอร์ หนูน่ารักจังเลยอะลูกหล่อด้วยไทเกอร์หล่อจังเลยลูก ใช่ไหมครับโอ้ยหลับตาปิ๊มปิ๊ม ใช่ไหมลูก อยู่ตรงนี้นะ อย่าไปขู่เขานะ นะคะ น่ารักแหละไทเกอร์ โอ้ย